ของกอแน่
มา
กระทั้งใน
ทำมือดี
แม่ไปหานะให้หน่อย
ขาขึ้นดีๆเนี่ยไหม แต่นั่น อย่าถอยมาติดนิดโกนไม่ได้เลยถ้าถอยติด
หานะแม่
นู่น
เอามาให้หน่อยพระอาจารย์
อาจารย์จัดการเองอยู่นะ
มันสดไปแล้วมันสดไปแล้ว
อ่ะ หลังอย่ามาติดนี่ตรงๆพร้อมยัง
ตั้งใจนะพรุ่งนี้วันวิสาขบูชานะ
นะโมนะโม มันวิสกะพุทโธพุทโธ อ๋อ จะไปกระดิ่งให้บ้าง นะระวังนะดีๆนะ อย่าบาดหลวงพ่ออาจารย์นะพนมมือไว้ ไม่ใส่ เดี๋ยวไปอาบน้ำ
ถ้าคลิปก่อนนะได้ก่อนถอดสบายเลย
อะไรนะ
แต่ไม่ต้องกวน
พุทโธไว้ที่เธอจะพูดนะ โอ้ยมันฉลาดไม่ก่อน อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ตั้งหัวขึ้นหน่อย ก้มมากเลย อย่าก้มอย่าก้มอย่าก้มอยู่เฉยๆ พนมมือมันก็โตอยู่เฉยๆ นะสวยมาก แต่ขำกันเที่ยว
ก่อนใกล้เปิดเทอมแล้วไว้ข้างหนึ่งได้ไหม ก็เดี๋ยวมันจะเปิดเทอมแล้วไง เอาไว้ข้างหนึ่ง โกนครึ่งเดียว ดีไหม
อยู่นิ่งๆสิ เฮ้ยจะบ้าบ้า
นะครับ
ไม่ต้องอ้อน
อันนี้ครับไม่มี ผมข้างนี้แล้ว
เฮ้ย
ครับ ก่อนดีๆดีๆ
นี่
เล็บ
ขันติ เนี่ยพนมมือ เอาก่อนดีๆสิ เดี๋ยวก็พอแค่นี้แหละ พนมมือหันทางนี้สิ พนมมือไว้ หันทางนี้ถามแฟนคลับสิ รับได้ไหมหัน
ได้ไหม
อีกทางนึงสิ
รับได้ไหมครับ
รับได้ไหม
หันทางนี้ หันทางนี้สิ
ครับด้วย
ตรงๆสิ
รับได้ไหม
ทางนี้ลูกหล่อ ทางไหนหล่อกว่ากันถามแฟนคลับ
ตรงไหนรอกับกัน
ก็หันที่หันซ้ายหันขวา
ก่อนถามว่าทางไหนหล่อกว่ากันคะ
หันทางนี้ตรงๆอย่างนี้เอาหัน
เอาไปใกล้ๆไปใกล้ๆ
อย่างนี้หล่อไหมอย่างนี้หล่อไหมอันไหนหล่อ
เออหล่อ
ยังไม่รอไหม
กว่ากัน
เอาไว้ข้างหนึ่งน่ารักออก
อ่ะแฟนคลับบอกว่านะ
เอายังไงเอายังไงก่อน
โค้หมดเลย
แฟนคลับถามว่าศึกวันไหนก่อน
แม่บอก
วันเปิดเรียนบอก
มันปวดเรียนนะ
เอาเราเปิดวัน
แปลงนี้
เราเปิดวันไหนอะ
เอาแปลงนี้
เปิดเรียนวันไหนตอบสิวัน
ไม่ก็ไม่รู้สิ
ต้องศึกไง
วันที่10ไง
หลวงปู่
รู้สึกวันไหน คือวันที่เปิดคือวันที่เปิดเทอมนั่นแหละ ถ้าเปิดเทอมวันที่10อะ
หลวงปู่กวนมากเลย หลวงปู่เอามาจากไหนกวนมาก ดีดี ไปกัน
นั่งไม่สวยละแฟนคลับบอกนั่งไม่สวยละ
เป็นไม่ใส่พนมมือกันครับ ถ้าดื้อๆแล้วก็เลือดออกจะไม่โทษอาจารย์แน่ พนมมือ เฮ้ยเอามือเดียวนิดเดียวเสร็จแล้วนะ เฮ้ย เอาคอมันย่นนะก็มันก็เป็นแผลไม่รู้นะ เนี่ยโดนไปแล้วเนี่ยกึกหนึ่งแล้วหนึ่งแผลแล้ว ไม่รู้ ขอไว้แค่นี้
อ้าว
ถามแฟนคลับเลยขนาดนี้ก็ได้
ไปแปลงหนึ่งไหม
เออหรือไว้แปลงหนึ่งก็ได้
ดูไม่เป็น หันหน้ามันหน่อยสิคะ
อ๋อเลย
ดูหน่อยสิคะ เท่ไหม
พรุ่งนี้วันพระมันพรุ่งนี้ต่ออีกแค่นี้ ฮะ อาจารย์ผมก็ว่าเท่เหมือนกันเนี่ยไปส่งใหม่อ่ะ
ไม่เอา
จะเอาทรงไหน
เอาทรงเดิมๆ
ทรงเดิมคืออะไร ทรงหมดเลยใช่ไหม
ครับ
ครับที่คือไม่เพราะ
ครับ
ยังมาใกล้ที่มันบังอาจารย์
แฟนคลับบอกไม่เคยติดตามใครเลยนอกจากเณรกร ติดตามแล้วมีความสุข สุขจริงหรือเปล่า ก่อนแทบจะไม่เห็นเลยแล้วเนี่ยเห็นสะพานเนี่ย
ตรงนี้ใครควรเนี่ย รอยเล็บ
เฮ้ยเหลือไว้แค่นี้มะเส้นหนึ่ง
ใครควร ใครควรบอกมา
เอาเส้นเดียว
พนมมือใครควรเนี่ย ขึ้นมาตรงๆโกนไม่ได้ แค่นี้ก็ได้นะ
อุ้ย หย่อม
จะทำคิ้วขึ้นอย่างนั้น มันไม่ขาว
ไม่ต้องขาวมากๆนะ
นะ
ไม่ต้องขาวมาก
ทำไมอ่ะ
ให้มีไม่หน่อยหน่อย
ยังไม่
อยากคุยข้างเดียวอ่ะ
ดีเหมือนกันเท่ดี
ไม่เอา
ถามแฟนคลับรับได้ไหมนะ อย่ารับมาก มันย่น เดี๋ยวก็หงายท้อง กราบอาจารย์ ให้สวยที่สุดสวยที่สุดในโลก กราบให้สวยๆไปอยู่ครับที่ว่า ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
มองหน้าไปที่นี้ก่อนเฮ้ย
ไปอาบน้ำแล้ว
เหลจริงๆเลย เดี๋ยวสายยางด้วยซื้อหัวนะไม่เอา
ต้องให้อาจารย์อาบให้อาจารย์วันเนี้ย ก่อนหยุดอาบก่อนชวนแฟนคลับมาทำบุญที่วัดพรุ่งนี้ก่อนเฮ้ย
อ่ะชวนทำบุญ
เดินทำบุญครับผม
มานี่
ทางไหนเล่า
แป๊บ บนทำ บน วัน ห้องนี่
ก็
พรุ่งนี้วันอะไรนะ
พรุ่งนี้วันอะไรบอกด้วย พรุ่งนี้วันอะไร
วันนี้มันพระมิสาขา
วันพระวิสาขะ
วิสาขามีความสำคัญยังไงคะ
วันอะไร
ที่สุดอะ
ไม่มีน้ำ
ที่สุด อยู่ไหน
เกิด
ที่สูตรแล้วเรา
ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
<laughs> ที่สูตร
ประสูติ
ประสูติ
พระสุปรินิในไม่นิพพาน
แปลว่าเกิด เรียนแล้วก็ตายใช่ไหม
ประสูติตรัส
ฮะเอาไว้เอาไว้วันอะไรนะวันอะไรนะ
ต้องเปิดอันนี้ให้มันเคลียร์
เป็นวันสำคัญเลยนะก่อน
ใช่แล้ว
มาแล้วมาแล้วภาพมาแล้วเป็นวันอะไรก่อน
ได้
ไม่มา
ฮะมันต้องเอาไว้แบบนี้อย่างเดียว
มันพับปะคะ
พอละไม่มาช่างมัน
มันพัก
ล้างข้างบนนะ
จุ๊บ
ก้มลง ก้มลง ก้มลงอีก ไปอีกทีไม่ถึงก๊อกมันอยู่นี่ ไปเดินหน้าไปอีกนี่จะ ตรงข้างหลังเธอนี่โอ้ย ตรงข้างหลังเนี่ยเดินหน้าไปจะล้างหลังให้
เช้ามีตักบาตรครับ
เปียก
เช้ามีตักบาตรเนาะ7 โมง 7 โมงอาจารย์ตักบาตรรอบสระ7:30ใช่ไหมคะ7:30ตักบาตรรอบสระค่ะ1
เอาหัวมา
ทุ่มตรง เวียนเทียนที่วัดเอ้ยฝึก1 ทุ่มตรงทำวัดเอ้ยทำวัดเย็น
ยิ้ม
แล้วก็เวียนเทียนครับ
เสร็จแล้วยิ้ม
ใช่ไหมครับพรุ่งนี้มาเวียนเทียนกับกรได้ใช่ไหมครับ ได้ไหมครับ
ตอบยินดีต้อนรับไหม
ยินดีต้อนรับที่สุดแล้ว
แต่ว่าอะไร
แต่ว่าก็ไม่ไปเอง
อะไรนะ
มันไม่ไปหา
อ๋อให้มาที่นี่เอง ใช่ไหม
ยินดีต้อนรับแต่ต้องมาเอง
โอเคสวัสดีครับกร บาย
บ๊ายบายเด้อ
ผมยังมีอยู่เลย
บ๊ายบายโน่นบ๊ายบายเยอะ
บ๊ายบายอาจารย์ผมยังมีอยู่เลย
ยิ้มอีกทีโอ้โหจะรีบหาเรื่อง
ผมยังมีอยู่ดี
เก็บไว้